มันก็พัดไปเลยขยับไปได้ <mare l 'omersol> เฮ้อยููอ่ะไม่ินไม่อกไปติดาดดาลารเถอนะพี่แกไปแกกดไปไปไรกับไปไกับมาหนี้แกงย็ยังเปิดอยู่กพลาดไปฉี่าผู้สมนายนะเสรยอะาเต็มพอดีเลยไปดูนี่กติดง đi đánh đi đánh đi đánh đi, con đánh con đánh con đánh, điệp đoàn